เพื่อนๆที่รับทำการเกษตรนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวยาตัว แฮงเกอร์นะครับแฮงเกอร์ นี่ลูกใส เห็นไหมครับ แฮงเกอร์ มันมียานะครับเพื่อนๆนี่ครับ ลูกใสไร้สนิมนะครับ นี่ครับ มัน ดกอันนี้ดกมากเลย ครับยาแฮงเกอร์ก็จะเป็นยาตัวนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับยาตัวนี้เลยครับ เอาอยู่นะครับแฮงเกอร์ ดูมะนาวครับดก ดกมากเลยนะครับนี่ก็ออกมาใหม่ คงไม่ทันราคาหน้าแรงแล้วนะครับเพื่อนๆ ดกมากครับเพื่อนๆ นี่ครับ ลูกใสไร้แคงเกอร์นะครับ ยาตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ทักมาได้นะครับ ทางเรามี จัดเก็บปลายทางนะครับเพื่อนๆ <coughs> จัดส่ง ทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับนี่ครับตัวนี้เลย นี่ ครับ ลูกใสไร้แฮงเกอร์นะครับยาตัวนี้เลยครับเพื่อนๆสั่งได้นะครับสั่งได้ ถ้าจะเข้าไลน์มา ได้เลยนะครับ 062 5678 114 นะครับ ฟังอีกครั้งนะครับ 062 5678 114 นะครับเพื่อนๆนี่ครับลูกใสไร้แฮงเกอร์เลยครับยาตัวนี้ นะครับดูที่ ลำต้นนะครับไม่มีแฮงเกอร์เกาะเลยนะครับเพื่อนๆ ครับ อันนี้เป็นพันธุ์แป้นลำไพนะครับ แป้นลำไพของเรา ครับเพื่อนๆโอเคนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆตัวนี้เลยครับ ยาแก้แฮงเกอร์ในมะนาวครับ